กองทัพโยไคอสูรปีศาจที่ได้สู้รบกับเหล่านินจามาอย่างช้านาน เหล่าภูตผีในเรื่องก็ต่างมาจากนิทานเรื่องเล่าของคนญี่ปุ่นทั้งนั้น ในเรื่องมีตัวไหนโผล่มาเด่นๆกันบ้าง ไปจ้ะราชาปีศาจไดมาโอ หัวหน้าสูงสุดของกองทัพภูตผีโยไคนิสัยโหดร้าย ไม่สนใจใครแม้แต่ลูกตัวเองซัดคนแก่ผลักเปลเด็กพี่แกเอาหมด ปีศาจผู้มีวิชามากมาย พลังอันมหาศาลและยังสามารถเพิ่มพลังให้กับกองทัพของตนได้ วางแผนที่จะยึดครองโลกและกำจัดมนุษย์ให้หมดสิ้น ได้ถูกปลดผนึกจากการช่วยเหลือของลูกชายสุดที่รักในศึกครั้งสุดท้าย พวกคาคุเรนเจอร์จะต้องจับตัวเป็นๆเพื่อเข้าประตูผนึกอีกครั้งนี่ก็ยากเอาเรื่อง แต่สุดท้ายก็ทำได้เข้าไปใหม่เลยครับพวกจูเนียร์ลูกชายของราชาปีศาจไดมาโอ ปีศาจจอมวางแผนและมีพลังที่แข็งแกร่ง นิสัยขี้โกงเจ้าเล่ห์แถมยังชอบใช้ความรุนแรง ในร่างมนุษย์พี่แกจะกลายเป็นพ่อหนุ่มนักดนตรีอารมณ์สุนทรีในการเล่นกีตาร์และเปียโนมันจัดสุดท้ายวางแผนดียังไงก็โดนตัวเอกจัดการอยู่ดีไปตุยซะด็อกเตอร์ยูงามินักวิทยาศาสตร์ประจำแก๊งผู้ทำหน้าที่ประดิษฐ์อาวุธและเครื่องป้องกันให้กับพวกโยไคตุยแบบไหนไม่ตุยไปโดนประตูผนึกล้มทับเนี่ยนะโถด็อกเตอร์กลุ่มนินจาบุปผาดอกไม้งามสาวนักสู้ที่สร้างขึ้นมาโดยจูเนียร์ถ้าจะเปรียบเหมือน5สีฝั่งตัวร้ายนี่ก็ไม่ผิด
กลุ่มดอกไม้งาม รวมพลังนินจา
กลุ่มที่ทำหน้าที่ในการต่อสู้เป็น spy และวางแผนรับมือกับพวกคาคุเรนเจอร์แถมยังมีท่าไม้ตายประจำทีมอีกช่างสูสีจริงๆโดยร่างที่แท้จริงนั่นก็คือแมวตัวเท่านี้เท่านี้เองเมื่อเข้าสู่ศึกครั้งสุดท้ายกลับโดนสามเทพโชกุนจัดการให้กลายเป็นแมวง่ายๆแบบนั้นไปเลยอุตส่าห์รอดมาจนจะจบอยู่ละอากาศร้อนๆแบบนี้ลงอ่างน้ำสักหน่อยนะคะและก็ยังมีเหล่าโยไคที่ออกมาในแต่ละตอนโดยอ้างอิงจากตำนานเรื่องเล่าของคนญี่ปุ่นที่จะมีคุณลุงคนนึงคอยมานั่งอธิบายประวัติให้ฟังแต่ช่วงหลังนี่บางตัวออกมาอธิบายให้ฟังเองเลยเรื่องผมเป็นแบบนี้นะครับสุดท้ายที่จะลืมไม่ได้เลยโดโรโดโรหรือเรียกติดปากว่ากีกี้นั่นแหละทหารระดับล่างของเหล่าโยไคบางทีออกมาปกติแต่บางทีก็ออกมาแบบมีชุดยูนิฟอร์มแบบจัดเต็มแล้วแต่สถานการณ์ด้วยความเป็นปีศาจระดับล่างจะช่วยใครนี่ขอให้เป็นโยไคด้วยกันพี่แกช่วยหมดพวกคาคุเรนเจอร์ที่เป็นกับป่าไปพี่แกก็ช่วยและก็จะขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้ใครที่ว่างอยู่ตอนนี้ลุกขึ้นนะครับอ่ะ3 4เพลงมา